ที่นี้นี่คืออาคาร Waldo 18 ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมผักเบี้ยนะครับในจังหวัดเพชรบุรี อาคาร Waldo เนี่ยความสัมพันธ์ที่มันมาเกี่ยวข้องกับบริษัททำดีของพวกเราที่นี่ เพราะว่าเนื่องจาก mass เป้าหมายของเราเนี่ยเราทำกัญชาระบบปิด เนื่องจากคุณป้อมได้มาคุยกับผมเนี่ยคือเรามีกาแฟที่วันนี้เรามาเปิดร้านกาแฟ เราจะเอาสารสกัดกัญชาเข้าไปอยู่ในกาแฟ และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยจะเป็นการขายกาแฟแบบถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าจะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะ
ครับผม การปลูกของที่นี่นะครับเป็นแบบระบบปิดนะครับขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าระบบการปลูกกัญชามีทั้งหมดกี่แบบนะครับระบบการปลูกทั้งหมดจะมีทั้งหมด ใหญ่ๆคือ3แบบนะครับแบบแรกคือแบบ outdoor เป็นการปลูกในที่โล่งธรรมดาทั่วไปไม่มีการควบคุมอุณหภูมิความชื้นอะไรเลยนะครับแบบที่2นะครับจะเป็นการปลูกแบบ semi outdoor นะครับหรือเป็นการปลูกแบบในโรงเรือน เราอาจจะเห็นเหมือนกับโรงเรือนปลูกพืช อันนี้นะครับมันสามารถควบคุมได้ อุณหภูมิความชื้นได้บ้างแต่ไม่สามารถควบคุมแดดได้ แต่แบบสุดท้ายนะครับจะเป็นแบบที่มีการลงทุนสูงที่สุดและได้คุณภาพของต้นกัญชาดีที่สุดก็คือแบบระบบปิดซึ่งก็คือแบบที่นี่ครับที่ Waldo 18นะครับเป็นการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับ เป็นระบบปิดมีอุณหภูมิมีความชื้นมีแสงแดดของเราเองทั้งหมดนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปดูพื้นที่นะครับเราจะเห็นว่าพื้นก็เป็นพื้นแบบ epoxy ปราศจากฝุ่น ผนังนะครับจะเป็นผนังแบบที่ใช้ในห้องคลีนรูม ซึ่งเป็นผนังที่ไม่มีการทาสีไม่มีการหลุดลอกไม่มีไรฝุ่นอะไรออกมาทั้งสิ้นระบบระบายอากาศของเขาข้างในนะครับจะมีระบบ HEPA filter เป็นการกรองฝุ่นกรองอากาศทั้งหมดด้วยมันเป็นการควบคุมอุณหภูมิที่ดีที่สุดเพื่อให้คุณภาพของกัญชาที่ได้เป็นคุณภาพเกรดพรีเมียมมากที่สุดนะครับ และ ตรงนี้ครับเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยที่นี่มันเรือนจำหรือเปล่านะครับทำไมถึงมี ลวดหนามอะไรต่างๆนานาต้องอธิบายตามตรงนะครับว่าวันนี้กัญชายังคงถูกจำแนกว่าเป็นสิ่งเสพติดให้โทษประเภท 5 อยู่นะครับ ไม่อนุญาตให้มีการปลูกทั่วไป พระราชบัญญัติสิ่งเสพติดให้โทษนะครับได้มีการขยายความเพิ่มเติมนะครับว่าอนุญาตให้ใช้กัญชาได้ในผลประโยชน์ทางการแพทย์เท่านั้น ดังนั้นถึงได้มีการควบคุมการปลูก อย่างเข้มงวดมากนะครับเขาจะมีกฎระเบียบต่างๆ เข้มงวดมากๆครับอย่างที่นี่ก็คือจะต้องมีการปิดทางเข้าออกจะต้องมีการกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆนานาเพราะเขาห่วงเรื่องการจะนำ กัญชาตัวนี้ไปขายเป็นสิ่งเสพติด นะครับเขาถึงต้องมีกฎระเบียบการควบคุมสูงมากนะครับและที่นี่นะครับก็ได้มีการทดสอบ การ test เบื้องต้นไปแล้วนะครับก็สามารถผ่านกฎเกณฑ์ของอย.เนี่ยได้ถึง 96.5% นะครับอีกไม่นานครับเขาจะทำการ test ใหม่เพื่อให้ได้ 100% เต็ม
ครับโอเค ทำดีกับ Waldo 18 จอยกันลักษณะแบบไหนแล้วนักธุรกิจของทำดีจะได้ประโยชน์อะไรครับ
การจอยกันของระบบนี้นะครับ จริงๆทางกฎหมายกำหนดเนี่ยได้มีการระบุไว้ว่านะครับว่าคนที่จะร่วมลงทุนในกระบวนการของกาแฟได้เนี่ยต้องเป็นรัฐวิสาหกิจ หรือ สหกรณ์เพื่อการเกษตร หน่วยงานเกี่ยวกับราชการต่างๆนะครับซึ่งทางทำดีกับ Waldo 18 จะได้มีการวางแผนกันก็คือเราในอนาคตเราจะมีการจัดตั้งสหกรณ์ของทำดีขึ้นนะครับเพื่อให้สมาชิกของทำดีทั้งหมดเนี่ยครับสามารถเข้าร่วมอยู่ในสหกรณ์ได้และสหกรณ์นี้ครับเราจะเป็นตัวเชื่อมกับทาง Waldo 18 ที่ใช้ในการลงทุนกับธุรกิจไร่กัญชาตัวนี้นะครับซึ่งผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้เราก็จะสามารถนำมาปันผลให้กับสมาชิกเป็นรายบุคคลได้ครับ